สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ J&Cross Studio นะครับวันนี้ผมจะมาทำการรีวิว นี่เลยครับ นวัตกรรมใหม่ล้ำยุคนี่ จริงหรือเปล่าไม่รู้นะครับก็คือ นี่เลยครับก้อนวัตถุที่เป็นสแตนเลส SUS 304วัตถุนี้ครับสงสัยไหมครับว่า มันคืออะไร มันก็คือ น้ำแข็งที่ไม่มีวันละลาย น้ำแข็งที่ไม่ละลายอ้าวมันแตกต่างจากน้ำแข็งทั่วไปยังไงก็คือ ตามชื่อมันเลยครับก็คือ มันไม่มีวันละลายเพราะว่า มันใช้ ความเย็นจากไอ้ก้อนโลหะเนี่ยครับแทนตัวน้ำแข็งปกติ แต่ไอ้ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือ ไอ้ตัวเนี้ย มันไม่สามารถ เติมเหมือนน้ำแข็ง ปกติก็คือปกติเราซื้อจากเซเว่นมาถุงสองถุงเนี้ยเวลาน้ำแข็งหมดเราก็เติมใช่ไหมครับเติมเรื่อยๆแต่อันเนี้ย มันต้องซื้อมาหลายๆก้อนแล้วก็ต้องกลับไปแช่ใหม่กว่าจะแช่มันก็นานหน่อยแต่มีข้อดีก็คือ สำหรับคนที่ รักสุขภาพเพราะว่าน้ำแข็ง ผมคิดว่าน้ำแข็งทั่วไปที่เขาขายมันบางทีเรา โชคดีหน่อยก็ อาจจะเจอถุงที่สะอาดบางถุงก็ มาจากโรงงานที่ไม่สะอาดนี่ครับ แต่อันเนี้ย เราสามารถทำความสะอาดหรือเช็ด ทำความสะอาดแล้วก็ไปแช่ช่องฟรีซแล้วก็นำกลับมาใช้ใหม่ได้ มันดีตรงนี้ครับ แต่คราวนี้ ผมคิดว่า ไอ้น้ำแข็งไอ้ตัวเนี้ย มันเป็นสแตนเลสก็จริงแต่ว่ามันเป็นเกรด SUS 304 มัน ไม่สามารถใช้กับพวกน้ำเกลือหรือกรดอะไรพวกนี้ครับเพราะว่ามันอาจจะขึ้นสนิมได้ก็เหมือนพวก ช้อนสแตนเลสทั่วไปอะครับ แต่ว่ามันดีตรงที่ว่า ผมคิดว่ามันไม่มีการละลาย เหมือนน้ำแข็งทั่วไปก็คือ ไอ้รสชาติของน้ำครับมันจะ ไม่เปลี่ยนแปลงก็คือ สามารถ กินได้นานนะครับแต่ว่าน้ำแข็งตัวนี้มัน ไม่รู้จะใช้ได้นานเหมือนน้ำแข็งทั่วไปหรือเปล่าครับ ขนาดของมันนะครับก็คือประมาณ คิดว่าน่าประมาณ2 เซนได้อะครับ แต่คราวนี้ เพื่อนๆสงสัยไหมครับว่า ไอ้วัตถุไอ้ก้อนเหลี่ยมๆอย่างเงี้ย ขนาด2 เซนเนี่ย มันจะเย็นได้เหมือนน้ำแข็งทั่วไปเหรอ ถ้ามันเป็นโลหะ โลหะปกติเนี่ย มันเย็นก็น่าจะแป๊บเดียวแต่อันเนี้ย ผมคิดว่าเนี่ย ข้างในมันมี เหมือนมีน้ำอยู่ข้างในครับแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นน้ำเปล่าหรือเปล่านะเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปเดี๋ยวมาดูกันว่า ข้างในมือคืออะไรผมจะมาผ่าให้ดู ว่ามันเป็นน้ำเปล่าหรือว่ามันเป็นสารเคมีข้างในจะได้รู้กันเลยว่าครับว่า มันอันตรายหรือเปล่า เดี๋ยวดูช่วงท้ายคลิปนะครับ ไอ้ตัวนี้ครับผมคิดว่ามันเหมาะกับ ใช้ภายในบ้านถ้าไปออกทริปออกอะไรอ่ะมันไม่มีตู้แช่เย็นนะครับคือสำหรับใช้ภายใน กินที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ สามารถนำกลับมาใช้ใหม่โดยเราล้างเสร็จปุ๊บเราไปแช่ช่องฟิตเหมือนเดิม น้ำหนักก็อยู่ประมาณ ไม่หนักมากเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันเหมือนเป็นก้อนสแตนเลสแล้วก็มีน้ำอยู่ข้างในเป็นเหมือนเป็นกล่องนะครับ แต่งาน ดูดีอยู่ครับดูดีแบบ ใช้ได้อยู่ นี่ครับรูปร่างหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ เป็นก้อนเหลี่ยมๆอย่างนี้ สวยงามครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย ขนาดก้อนเท่านี้ ถ้าเรากินไปเนี่ยมันอาจจะเผลอกลืนลงคอหรือเปล่า อันนี้ผมว่า ถ้ากลืนลงได้นี่ถือว่าเก่งมากเลยครับคือมันไซส์ไม่ใช่แบบเล็ก ที่แบบจะกลืนลงไปได้อันนี้มันประมาณ2 เซนนี่คือ ถ้ากลืนลงไปนี่มีเผลอติดคอครับ สำหรับผมว่าไม่น่าจะกลืนลงไป ปกติแล้วพอมันเป็นก้อนโลหะอย่างนี้ไม่มีใครอมเล่นหรอกครับก็คือ คิดว่าไม่น่าใครคือไปไอ้ปัญหาเรื่องกลืนไม่น่าจะเป็นห่วงครับเดี๋ยวเราจะมาทำการ ทดสอบดูนะครับว่าถ้าน้ำแข็ง ที่มีวันละลายเนี่ย กับ น้ำแข็งปกติเนี่ย รสชาติมันจะแตกต่างกันไงแล้ว ความเย็นที่ได้เนี่ยครับมันจะเหมือนกับน้ำแข็งทั่วไปหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบดูเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผมจะเอาตัวนี้ นี่เลย มีทั้งหมด นี่ครับผมซื้อมาจาก Shopee ครับราคาประมาณไม่เกิน50 บาทครับ ก่อนอื่นเราต้อง นี่นะครับ ต้องไปทำการแช่ ช่องฟิตก่อนเพื่อให้มันแข็งเหมือนน้ำแข็งปกติ แล้วเราลองมาเทสดูว่ามันจะใช้ได้นานไหม เหมาะที่จะมา ใช้ในครัวเรือนหรือเปล่า ไปดูเลยครับ
A few moments later.
และแล้ว ก้อนสแตนเลสก็แข็งนะครับ นี่เลย ได้ทำการแช่ไว้สัก 3-4 ชั่วโมงครับนี่ครับ ดูสภาพ ปกตินี้ในนี้มันจะมีน้ำนะครับเนี่ยในก้อนนี้มันจะมีน้ำ แต่คราวนี้พอแช่ฟิตไปปุ๊บก็คือมันน้ำข้างในกลายเป็นน้ำแข็งไงครับ แข็งเป๊ก แต่ ผมว่ามันเย็นอยู่นะเดี๋ยวจะมาลองเทสดูว่าความเย็นมันพอๆกันไหม อันนี้ครับ อันนี้มันจะใส่อันนี้แก้วนี้มันจะใส่น้ำแข็งนะครับ นี่เลย ส่วนแก้วนี้ผมจะใส่ นี่นะครับน้ำแข็งที่ไม่มีวันละลาย โอ้แต่มันแข็งจริง แข็งเป๊กเลยครับ อันนี้นะครับ จะเป็นน้ำเขียว แบบไม่เย็นนะครับจะมาลองเทสดูว่าถ้าใส่น้ำแข็งแต่ธรรมดากับน้ำแข็งไม่วันละลายเนี่ย มันจะต่างกันไหมครับลองดู เดี๋ยวแก้วที่เป็นน้ำแข็งธรรมดาก่อนนะครับ นี่เลยครับ พอแช่ปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้ หน้าตาดูดีอยู่นะ ที่เป็นน้ำแข็ง ที่มีวันละลายครับคือแบบดูหรูหรา เดี๋ยวผมจะ เทสแก้ว น้ำแข็งธรรมดาก่อนนะครับ รสชาติก็เหมือนที่เรากินทั่วไปนะครับก็คุ้นชินกันอยู่ดี ดูแก้วนี้ว่า มันจะเย็น เท่ากับไอตัว น้ำแข็งปกติไหมครับ มันเย็นอยู่นะแต่ว่ามันยังเย็นไม่เท่ากับน้ำแข็ง ปกติอะครับ หรือว่ามันต้องทิ้งไว้สักพักหนึ่งเพราะว่า ข้างในมันเป็นน้ำข้างในไอ้ก้อนสแตนเลสเนี่ยครับมันเป็นน้ำแข็งมันอาจจะ ความเย็นอาจจะซึมผ่านในตัว แผ่นเหล็กสแตนเลสมาไม่เร็วเท่ากับไอตัว น้ำแข็งธรรมดาครับเดี๋ยวทิ้งไว้สักพักหนึ่ง ดูกันว่ามันจะเย็นประมาณไหน หลังจากที่ผมทิ้งไว้ประมาณ2 นาทีนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเย็นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะลองเทสดู มันก็เย็นนะแต่ว่ามันเย็นไม่เท่ากับน้ำแข็งปกติทั่วไปอะครับ แต่ถามว่ารสชาติของน้ำเขียวมันคือมันไม่เจือจางครับเพราะว่ามันไม่ละลายเหมือนพวกน้ำแข็งว่าทิ้งไว้สักพักหนึ่งก็ น้ำก็ละลายผสมกันกลายเป็น มันจะจืดแต่อันเนี้ยมันรสชาติ เหมือนกินเพียวๆอะครับแต่ว่ามันจะมีความเย็นแต่ว่ามันเย็นไม่เท่ากับน้ำแข็งปกติ ส่วนตัวผม ถ้าเป็น กินแบบ ไม่ได้วางทิ้งไว้นานผมว่าน้ำแข็ง ธรรมดาโอเคกว่าเยอะเลยแต่ถ้าสมมุติจะ กินพวกสมมุตินะกินเบียร์กินอะไรเงี้ย ผมว่าอย่างเงี้ย น่าจะ work กว่าแต่ว่า มันเวลามันจะเติมเนี่ย มันต้องไปแช่ช่อง freeze อีกทีนึงแล้วก็เขามา ใส่ รู้สึกว่ามันจะใช้เวลานานนะครับผมว่า แล้วแต่คุณชอบนะผมว่าผมชอบน้ำแข็งธรรมดา มากกว่าแต่อันนี้ก็ ถามว่า work มันก็ work นะ ดูล้ำดีแต่ พอทิ้งไว้สักพักนึงเนี่ย มันเริ่มความเย็นเริ่มใกล้เคียงครับ เดี๋ยวดูสิ เนี่ย ได้ยินเสียงน้ำครับเริ่มละลาย ยังแต่ยังเหมือนมีไอตัว ก้อนน้ำแข็งข้างในอยู่ แต่ว่ามันยังเย็นอยู่นะต้องทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะ ผมคิดว่าที่มันเย็นช้า ก็เพราะว่าไอ ถ้าเป็นน้ำแข็งปกติอ่ะมันละลายตัวเองอ่ะแล้วความเย็นมันเย็นได้ไวแต่เนี้ย มันค่อยๆเย็นมาจากออกมาตรงพื้นผิวของโลหะครับ มันก็เลยทำความเย็นได้ช้าแต่ว่า ยังเย็นอยู่ไอ้ก้อน เนี่ย ยังทำความเย็นได้อยู่นะครับ ก็น่าจะได้อีกสักพักหนึ่ง
ความเย็นเริ่มใกล้เคียงแล้ว แต่รสชาติอะ เวลาเรากินน้ำโค้กหรือน้ำไอ้สไปซ์เนี่ยพอเหมือนเขาเวลาทำ น้ำมาเนี่ย ผสมกับน้ำแข็งเนี่ยมันจะพอดีกัน เหมือนเขาแบบเผื่อว่าน้ำแข็งละลายแล้วไง รสชาติจะได้แบบกะพอดีแต่อันเนี้ยเหมือนเรากินเพียวๆอ่ะ เหมือนเราซื้อเป๊ปซี่กระป๋องมา แล้วกินเพียวๆเลยก็คือมันจะเข้มข้นกว่า จากที่ผมบอกตอนต้นคลิปนะครับผมจะมาลองเทสดูว่า ข้างในอ่ะมันเป็นน้ำเปล่าหรือว่ามันเป็นสารเคมีหรือเปล่าเดี๋ยวจะมาผ่าให้ดูว่า ข้างในมันคืออะไร เดี๋ยวมาลองผ่าดูครับ
อ่ะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองผ่าดูนะครับว่าข้างในมันมีอะไร ว่ามันมีสารเคมีหรือว่าเป็นน้ำเปล่าเฉยๆนะครับเดี๋ยวมาลอง เทสดูกัน โอเคครับนี่ครับ เจาะเป็นรูอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวจะมาลองเทส เทในถ้วยดูนะครับจะได้รู้กันเลยว่า เห็นจะๆแล้วข้างในมันมีอะไรนะครับ
หลังจากที่ผมไปทำการผ่าน้ำแข็งที่มันละลายนะครับนี่ครับ ผ่าไอ้ตรงเห็นไหม นี่เลยตรงขอบมันเดี๋ยวจะมาเทดูนะครับว่า ข้างในมันเป็นน้ำเปล่าหรือว่าเป็นน้ำ อะไรครับเดี๋ยวมาดูกัน เมื่อกี้ผมไปข้างล่างมาสักพักครับไอ้น้ำแข็งเนี่ยครับเห็นไหมครับ ยังเย็นอยู่เลยนะคือแบบผมว่ามันก็นานอยู่สักพักหนึ่งนะ ก็ว่าโอเคอยู่ว่า ใช้ครั้งหนึ่งได้นานอยู่นะครับ เดี๋ยวจะลอง เทดูนะครับว่ามันคืออะไรข้างใน เอา น้ำในแก้วออกก่อน
มันจะเทให้นะครับเพราะว่ามันไม่มีมันมีรูแค่ทางเดียว
นี่ก็หมดแล้วนะครับ ดูดิว่ามันเป็นน้ำอะไร อ๋อ นี่นะครับ ไอ้ที่เป็นตะกอน ดำๆนะครับไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่า ไอ้เวลาผ่า ใช้หินเจียครับมันจะมีเศษโลหะที่มันตกลงไปใน ข้างในตัวลูกบอลด้วยครับ แต่ที่ผม test ลอง test ดูเนี่ยมัน เนี่ยครับ มันก็คือน้ำเปล่าครับน้ำเปล่าธรรมดาไม่ได้เป็นพวกเจลหรือสารเคมีอะไรนะครับก็ไม่ต้อง ตกใจ เราได้ทำการผ่าพิสูจน์นะครับก็คือ ข้างในมันไม่ได้เป็นอันตรายนะครับถ้ามันซึมผ่านออกมาก็คือ ไม่ เป็นอะไรไม่ได้เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับ มีอย่างเดียวคือถ้ามันเป็นสนิมเนี่ย ก็ควรจะเปลี่ยน ส่วนไอ้ โลหะครับมันเป็นสแตนเลส HUS 304 ผนัง ผมดูผนังแล้วมัน ผนังมันก็หนาอยู่นะมันไม่ได้บางๆเหมือน แผ่นโลหะ ปกติผมว่าคิดว่าน่าจะประมาณ มิลหนึ่งได้ ก็ถือว่าหนาเลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดติดตามผมด้วยนะครับช่องนี้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปขอบคุณครับ